การพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของครูโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการเรียนการสอนของครู เพราะฉะนั้นในการประเมินผลการพัฒนางานก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักในการพัฒนาการศึกษาได้เป็นอย่างดี มีการแบ่งขั้นตอนของการตรวจรับการประเมินเป็นสองขั้นตอน คือการเข้าไปเยี่ยมห้องเรียน โดยมีคณะกรรมการของการประเมินก็จะเชิญข้าราชการบำนาญที่เป็นศึกษานิเทศ และผู้อำนวยการสถานศึกษาที่เกษียณอายุราชการมาแล้วเข้ามาให้คำแนะนำเราจะมุ่งประเด็นของการพัฒนางานเป็นหลักการเยี่ยมชั้นเรียนครูหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนนั้นมีการเยี่ยมชั้นเรียนทุกคนประมาณสิบห้านาทีเพื่อที่จะหมุนเวียนกันไปเยี่ยมห้องเรียนกิจกรรมนี้เราเรียกว่ากิจกรรม Learning Walk คณะกรรมการจะหมุนเวียนไปในแต่ละช่วงเวลาที่เรากำหนดตารางไว้ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันโดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกันการสร้างกลุ่ม พี แอล ซี ก็เริ่มต้นด้วย Model Teacher Buddy Teacher Mentor Expert และก็ Administrator ตรงนี้กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้า คนครูก็ได้พัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอนจัดทำ Lesson Study มีการวิเคราะห์หลักสูตรมีการวิเคราะห์ผู้เรียนและครูมาร่วมกันออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยมีการเติมเต็มกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าจะมีประสิทธิภาพได้มากที่สุดนั้นควรเป็นในรูปแบบใดบ้างเพราะ Model Teacher Buddy Mentor หรือว่า Administrator ก็ต้องมาวางแผนให้คำแนะนำซึ่งกันและกันหลังจากนั้นครูก็จะไปสอน Model Teacher ก็จะไปสอนทีมอื่นๆที่เป็น buddy ก็จะไปเยี่ยมห้องเรียนไปสังเกตการสอนของคุณครูแล้วก็กลับมาสะท้อนการสอนนั้นทำอะไรได้ดีและก็ทำอะไรที่ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังและการจัดการเรียนการสอนในแต่ละครั้งนั้นเป็นไปตามที่เราได้ออกแบบร่วมกันไหมนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้อะไรบ้างได้เรียนรู้อย่างไรก็มาสะท้อนกันครูก็นำไปปรับปรุงพัฒนาขั้นตอนของ redesign ใหม่ก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้กระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการในการพัฒนาห้องเรียนได้เป็นอย่างดีตอนที่สองเราก็มีร่องรอยสารสนเทศของการทำงานซึ่งเราได้ออกแบบเป็นยวแพลตฟอร์มให้ครูเก็บข้อมูลสารสนเทศที่ครูได้ปฏิบัติงานเป็นร่องรอยไม่ว่าคำอธิบายรายวิชาการวางโครงสร้างหลักสูตรการออกแบบหน่วยการเรียนรู้การออกแบบการจัดการเรียนการสอนของครูเพื่อนครูก็ต้องมาทำข้อมูลในระบบแพลตฟอร์มของโรงเรียนเพื่อให้สามารถตรวจสอบการทำงานของครูได้เป็นอย่างดีเป็นการอำนวยความสะดวกให้ครูบันทึกร่องรอยการทำงานอยู่ใน ระบบของอิเล็กทรอนิกส์ส่วนของการพัฒนาผลงานที่เป็นประเด็นท้าทายครูก็ต้องมาใส่ข้อมูลเอาไว้ในแพลตฟอร์ม ระบบของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าครูได้มีการติดตามการมาโรงเรียนของนักเรียนที่หน้าเสาธงกิจกรรมโฮมรูมกิจกรรมการเยี่ยมบ้านครูได้บันทึกข้อมูลลงไปในแพลตฟอร์มของโรงเรียนเท่าที่เราได้ประเมินและสังเกตการเรียนการสอนและการตรวจสอบเอกสารหลักฐานในแพลตฟอร์มก็พบว่าครูประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความพร้อมถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพที่แท้จริงเพราะตรงนี้เป็นกระบวนการที่เราออกแบบมาถ้าเราออกแบบมาดีก็จะทำให้การทำงานนั้นไม่ซ้ำซ้อนไม่ยุ่งยากตรงนี้ก็ถือได้ว่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเราจะให้ความสำคัญในการพัฒนาเพราะในส่วนของคณะกรรมการประเมินนั้นครูหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนนั้นเราใช้กรรมการชุดเดียวคณะกรรมการนั้นจะต้องได้รับการประเมินคุณครูในแต่ละกลุ่มนั้นต้องผ่านคณะกรรมการชุดเดียวกันเพราะว่าในคณะกรรมการนั้นจะพิจารณาถึงการออกแบบการจัดการเรียนรู้กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และก็การพัฒนาตนเองเราไม่ได้ลงไปถึงตัวคอนเทนต์ของเนื้อหาสาระจะใช้ผู้เชี่ยวชาญในการประเมินนั้นก็ได้คัดเลือกผู้บริหารที่เกษียณอายุราชการมาแล้วที่มีประสบการณ์ให้คำแนะนำกับกลุ่มของท่านรองส่วนของการประเมินที่เป็นของคุณครูก็ผอ.ก็เป็นประธานอยู่แล้วและก็มีท่านศึกษานิเทศที่เป็นข้าราชการบำนาญและก็ท่านศึกษานิเทศที่เป็นข้าราชการปัจจุบันอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสองส่วนที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณครูได้เป็นอย่างดียืนยันได้ว่าการประเมิน ว พี เอ นั้นเป็นการประเมินเพื่อพัฒนาคุณภาพของการจัดการเรียนรู้พัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษาอย่างแท้จริงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่รับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ นั้นจะเป็นเงื่อนไขเป็นบันไดที่จะไปสู่คุณภาพการศึกษาได้อย่างแท้จริงครับ